เราจะให้คุณเลือกระหว่างความรักและ passion
Passion ค่ะ
คุณเลือกอะไร
ทั้งคู่ครับ
ถ้าความรักมัน ก็ต้องเลือก passion
ตอนเนี้ยเราแบบเราชอบที่จะแบบไปกางเต็นท์ไปแบบไปต่างจังหวัด แต่ว่าแฟนแบบไม่ไปด้วยเลย
ไปทุก week เลยหรือเปล่าหรือว่าเดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่ง
อะ ไปทุก week ค่ะล่าสุดเขาเหมือนเขาตอนนั้นเขาไปดูงานต่างประเทศ เราก็แบบไม่ได้เจอเขาเลย
แต่นี่เขากลับมาแล้ว
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือผัวเขาเปล่า
ความรักแล้วแต่ความรักทำให้ passion ของคุณไปไม่สุด อันนี้ก็ว้าย
อะไรวะ
อะไรวะ
คนรักกับหนังผู้ใหญ่จะเลือกอะไรอะครับ
แป๊บนึงนะคะอันอันนี้อันนี้ซีเรียสหนังผู้ใหญ่คืออะไร
หนังผู้ใหญ่คืออะไร
โอ้มันก็ใส่เกิน
และแล้วแล้วแล้วคุณชักเอ้ยแล้วคุณช่วย แล้วคุณ
ตำแจวตำแจว เอออืมไม่เคยไม่เคยมีแฟนมีแฟนแค่คนเดียว เพราะนอกนั้น นัดเฉยๆ
นัดเฉยๆ
ถ้าเป็นเรานะ แฟนเราต้องเข้าใจใน passion ของเราเพราะเราคือคนที่เลือก
ไม่มีอะไร
ก็เลือก passion ไง
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
มึงของอะไรอ่ะ
ไม่ก็มึงตัดสินใจไงว่าเขาอาจจะต้องทำตามเราไง
ไม่ใช่กูบอกว่าเข้าใจ
เป็นผู้นำที่ดี
เออกูกูเป็นผู้นำไง
ยังบ่ได้ว่าอะไรเลย
ยังบ่ได้ว่าอะไรเลย
ได้กวินได้กวินเราถูกแล้ว
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ My Talk ขอเมาท์หน่อย
Welcome to my talk อี พี สี่ นะครับ ขอเมาส์หน่อยได้ไป
สวัสดีค่ะมาม่วงค่ะ
สวัสดีครับ ฝรั่งครับ
แล้วกูต้องเป็นอะไร สวัสดีค่ะแช่บวยค่ะ สวัสดีค่ะจีน่าค่ะ จีน่าแช่บวย เปรี้ยว
วันนี้ขอแบบลื่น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 
ลื่นลื่นลื่น
อ่ะเลื่อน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 
เอิญเพราะว่าเทปนี้มีประมาณสามสิบชั่วโมง
ฮะฮะ
คุณอยู่คนเดียวนะสามสิบชั่วโมง
เดี๋ยวสองวันเลยนะ อ่ะวันนี้ อี พี สี่ เรามาด้วย topic ที่แบบว่าเดือดแน่นอนเพราะว่าเราจะให้คุณเลือกระหว่างความรักและ passion คุณเลือกอะไร
Passion ค่ะ
คุณเลือกอะไร
ทั้งคู่ครับ
เฮ้ยหนักแน่นฉันชอบส่วนคุณก็ต้องแบบมีเรื่องราวแน่ๆ
จริง
อ่ะดิฉันเหรอถ้าความรักมัน ก็ต้องเลือก passion ค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะมันเลือกยากอันนึงเราต้องเป็นตัวเขาอันนึงต้องเป็นตัวเรา
ก็ถูกแล้วนี่เพราะนั่นก็เป็นตัวเขาเราก็ต้องเป็นตัวเรา
เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะยอมเป็นตัวของเขาไหมหรือว่าจะเป็นตัวของเรา
อ๋อเปลี่ยนตัวเขาไหมอ๋อ
เราจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา เอ อ
อ่ะมีจดหมายไหมคะวันนี้
มาโปรดิวเซอร์ส่งจดหมายมาเลยครับผม
เดี๋ยว อากาอ๋อนี่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วเหรออ๋อเหรอโอ้ Amazing นะ
มาอ่ะ
แกแก จดหมายแต่งงานปะ
อันนี้คืออะไร
การแต่งงานปะ
การแต่งงาน
อืม
ผ้าป่า
อืม
ว่าไงอ่ะผ้าป่า
อืม
ทีมงานถ้าไม่มีบอกในรถดิฉันมีนะคะ
เออมีนะแต่ของพี่จีน่าจะเป็นอ่าตรงนี้จะเป็นกรอบ
โอเคนะ อยากอยากก็
กรอบทอง
ก็ อ้าวอี
เดี๋ยวไปคุยกันหลังบ้านไหม
คำถามนี้
คุณพ่อไม่ทันเนี่ยนะ
เออคุณ daddy ฉันให้คำถามคุณคำถามแรก
อ่ามา
อ่า
เลย
วันนี้ topic วันนี้นะครับก็จะเป็นคนรักกับ passion จะเลือกอะไรนะฮะนี่ว่าไม่ต้องเลือกก็ได้มั้งเพราะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญออกมาพร้อมๆกันก็ได้
เออ
ฟังรู้เรื่องไหม
ก็เพย์เซฟ
ฟังรู้เรื่อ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 ง
อืมรู้เรื่อง
อ่าอ่า
ดีเลยอืมก็ play safe ใช
เพย์เซ่ฟ
แต่ก่อนจะ play safe ความรักก็ต้องดีด้วยไงนึกออกไหมอันนี้เขาก็บอกอยู่ว่าแบบให้ความสำคัญออกมาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะต้องดูว่าเพราะเหตุผลอะไรที่เราจะต้องเลือกอาจจะเป็นเพราะแฟนเราหรือเปล่าที่แบบไม่ชอบในการงานเราการงานเราอาจจะ
อืม
อืม
passion ในการงานอันนี้พูดถึงการงานนะ
อืม
passion ในการงานของเราอาจจะดูไม่มีอนาคตหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาอาจจะแบบเป็นห่วงหรือเปล่าก็ต้องแยกแยะ
อืม ใช่
แต่ตอนเด็กๆเราอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยนะเรื่อง passion กับความรักเราก็จะแบบเน้นไปที่ความรัก
ใช่ถูกถูกแล้วอยู่แล้วตอนเด็กๆอ่ะมันไม่มีเรื่องให้เราต้องกังวล
เสมอ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องไปเป็นอะไรวะแล้วสิ่งนี้จะหาเงินได้ไหมคุณจะเลี้ยงครอบครัวได้ไหมมันไม่มีไง
ใช่ ไม่มี
มันจะมีแต่แบบว่าวันนี้ฉันจะได้ไปโรงเรียนแล้วฉันจะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจะได้ไปเจอคนที่ฉันชอบ
เออ
อืม
คอมเมนต์ที่สองนะคะ ก็ต้องเลือกคนรักเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ปรับ
เสียงเป็นไร
เขาใส่อารมณ์แบบให้เห็นออกมาเป็นคำพูด
อ๋ออ๋อ อ๋อผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนอ่านแบบอย่างเงี้ย
ผมขอโทษ
ก็ต้องเลือกคนรักพอคิดไหมบ้าอะไร
เอาเหมือนกวินจ้ะ
กูก็ไม่อยากพูดคำนั้นก็ต้องเลือกคนรักพอคิด
คุณพ่อ มา ก็ต้องเลือกคนรักนี่เห็นไหมเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ปรับและจูนไปพร้อมกันได้นี่ว่ามันไม่ยากถ้าจะปรับอะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันไปต่อได้
อ่ะ อ่ะจริง
คิดยังไง
เดี๋ยวนะอันนี้งงมากก็ต้องเลือกคนรักเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ปรับจูนได้
เขาวางอันดับว่าความรักมาก่อนไง
อ๋อคนรักคนมาความรักมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาสิ่งที่เป็น
ใช่
passion มาปรับจูนกับคนรักก็ถือว่าดี
อืม ถือว่าดี
ใช่
ถือว่าดีก็เหมือนที่เราพูด
ถ้าทำได้ก็ถือว่ารอด
ใช่
ไปกันได้รอด
ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกความรักแล้วแต่ความรักทำให้ passion ของคุณไปไม่สุด
ถูก
อันนี้
อืม
ไม่เป็นตัวตนตัวเอง
ก็ อันนี้ก็ว้าย
อะไรวะ
อะไรวะ
เป็นจีน่าจะเอาคนรักปรับเข้าหา passion หรือ passion ปรับหาคนรัก
ถ้าเป็นเรานะ แฟนเราต้องเข้าใจใน passion ของเราเพราะเราคือคนที่เลือก
ไม่มีอะไร
ก็เลือก passion ไง
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
มึงของอะไรอ่ะ
ไม่ก็มึงตัดสินใจไงว่าเขาอาจจะต้องทำตามเราไง
ไม่ใช่กูบอกว่าเข้าใจ
เป็นผู้นำที่ดี
เออกูกูเป็นผู้นำไง
ยังบ่ได้ว่าอะไรเลย
ยังบ่ได้ว่าอะไรเลย
ได้กวินได้ กวินเบาถึงแล้วค่ะ ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ครับผมผมก็คือ passion มาคู่กันเลย
เออ
ส่งเสริมกัน
ไม่เขาบอกว่าให้ฉันต้องเลือกไง
เอาไม่ได้ว่าอะไรยังบ่ได้ว่าอะไรเลย
นะ
จริง
อ่ะไม่ขออธิบายก่อน ขออธิบาย นี่เชื่อว่า passion ของเนี่ยไม่ได้ทำให้ความรักหรือว่าตัวเองดูด้อยค่าลง เพราะฉะนั้นเอ่อเขาสามารถเข้าใจใน passion ของเราได้แน่นอน
ใช่เพราะว่าเราเข้าใจใน passion ของเขา
passion ของเขาเหมือนกันเราเราเป็นคนเราเป็นสาย
เออ
support ใครอยากทำอะไรเรา support เต็มที่เลย support เรื่องแบบความคิดด้านจิตใจอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเอาเลยเป็นแรงเชียร์นะทำเลยมีอะไรช่วยให้บอกอะไรอย่างเงี้ย
จิตใจ อืม
คอมเมนต์สามครับ
เลือก passion สิคะ รู้สึกว่าคนรักก็ควรจะ support ที่ตัวตนของกันและกัน ถ้าต้องเปลี่ยนตัวตนหรืออะไรก็จะมาเป็นแฟนกันทำไม อันเนี้ยขอแย้งก่อน ตอนแรกเราก็เลือก passion ใช่ไหม แต่เราจะบอกเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยสุดโต่ง เราจะไม่ทำให้ตัวเองดูด้อยค่าด้วย passion ของตัวเองแน่นอน ทุกทุกคนอะสามารถเลือก passion ของตัวเองได้ และการที่เราเลือกแล้วสักสักหนึ่ง passion สักข้อหนึ่งอะ เราคงไม่ได้เลือกให้ตัวเองดูด้อยลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าแฟนเราค่อนข้างเป็นคนที่มีความคิดและมีความเป็นผู้นำและมีแบบ passion เหมือนกันอะมันจะเข้าใจกันเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเลือกเลย ต้องดูก่อนว่า passion เนี่ยไปทำร้ายแฟนเราหรือเปล่าหรือทำร้ายตัวเองหรือเปล่าทำร้ายคนรอบข้างไหมถ้า passion เนี่ยไม่ได้ทำร้าย มันไม่จำเป็นต้องเลือกนี่ อืม
สมมุติว่า passion เขาสูงกว่าการที่จะต้อง
เราก็แค่ถอยหลังก้าวหนึ่งก่อนก็ได้ เราจะไปช้าสักสักวิหนึ่งมันจะเป็นอะไร นี่เคยอยู่ในจุดที่ passion สูงกว่าแฟน อันนี้ขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเราได้ปะ
เรามีเรามีเรามีแฟนว่าตอนนั้น
เออได้ได้เลย อยากฟังมาก
มีมีมีแฟนคบมานานมากแบบเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบว่า passion ของเราอะมันมาเร็วกว่าของเขามากๆซึ่งตอนจริง
อือฮึ
passion เขาอะสูงกว่าเรา แต่เราอะทำสำเร็จเร็วกว่า แล้วไปถึง passion ได้เร็วกว่า อีกคนนึงเขาจะรู้สึกแบบด้อยละด้อยค่ารู้สึกนอย ทุกครั้งที่ทะเลาะกันจะมีเรื่องเนี้ยเข้ามาเกี่ยว
อืม
เราก็แค่แบบลดลงมา step หนึ่งหรือแค่ช่วยเขาให้เขาไปถึง passion เขาได้เร็วขึ้น มันคือ support กันและกันน่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของจิตใจเว้ย อันนี้ละเอียดอ่อนมาก อี พี นี้ละเอียดอ่อนมากอุ๊ยเครียด เครียดอะเครียดดื่มหน่อย
ขอขอแบบลื่นๆหน่อยนะวันนี้ขอแบบ
เออ relax relax
relax หน่อย relax หน่อย
relax
สบายใจขึ้นละ relax ละ
กวินมีประสบการณ์ไหม
มีมีหนูรอฟัง
มีมีหนูรอฟัง
ถ้าเราอะเน้น passion มากๆอะ
เนี่ยดีมาก อ๋อ
ผมรู้สึกว่าถ้าเราเน้น passion มากๆเนี่ยยังไม่ควรมีแฟน เพราะว่าเราไม่พร้อม ผมคบกับแฟนฝรั่งคนแรกแล้วเพิ่งเข้าค่าย แล้วเหมือนก็ตัดสินใจว่าเลิกดีกว่า เพราะว่าเขาต้องไปเรียนเมืองนอกแล้วตอนแรกเราจะไปเรียนเมืองนอกด้วยแต่กลายเป็นว่าเพลงเราอยู่ดีๆก็ดังขึ้นมา
อืมอืมอืม
โดยที่เรายังต้องต้องอยู่ประเทศไทยเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเลิกเลิกเลยดีกว่า
เลิกเลยดีกว่า
เราเลือก passion เราไม่เลือกความรักตอนนั้น
ก็ ประสบความสำเร็จปรบมือให้มากๆดีแล้วดีแล้วดีกว่าดีกว่าดีกว่าเราไม่ได้ทำ passion เราแล้วเราอาจจะทำทางฝั่งเขาไม่ได้ดีด้วย
ใช่แต่พอเราเลือก passion ก่อนก็กลายเป็นว่าเออพอเราประสบความสำเร็จแล้วเราก็เจอคนที่เขาเข้ากับเราจริงๆ
จริง
อืม
อันนี้คุณแบบอันนี้ประประสบความสำเร็จมาก
สาระตลอดเวลาผมอะ สาระตลอดเวลาผมอะ
แล้วแนว
<laughs> สาระแนบ้านมึง
เออเอาอีกเนี่ย กูโดนด่าแล้วมาต่อ
มาพวกนี้ครับ
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอไม่มีเลยเหรอ
อืมไม่เคยไม่เคยมีแฟนมีแฟนแค่คนเดียว
เฮ้ยเหมือนฉันเลยที่ผ่านมาฉันมีแฟนมาคนเดียว
ใช่ ใช่เพราะนอกนั้น นัดเฉย
นัดเฉยเฉย
ๆตอบสนอง need นั่นคือ passion ของหนู
อ๋อโอเค
หนูเลือก passion
passion ไปกับความรักได้อีเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมไปด้วยกัน
เออ เออ
สนองนี้กันเอง
อืมสนองนี้กันเอง
หมายถึงว่ากลับบ้านด้วยกัน
อืม
ใช่
แล้วก็
ใช่เพราะว่า passion เขาคือการที่ได้เยเย่มารุโกะและการที่เขามีคนรักแล้วเขาได้เยเย่นั่นคือประสบความสำเร็จในการ passion ค่ะ
ใช่
เอาจริงคุณเก่งเหมือนกันนะรวบคำอ่ะ
เออจริง
ผมว่าเราไปฟังคนจากทางบ้านบ้างดีกว่านะ
ได้
ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง
มีด้วยเหรอวันเนี้ย
มีสิ
เลิศ
ไปเลยนะ
My Talk ขอเมาท์หน่อย